สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ ก็ ว่าจะไม่อัดอีกแต่ก็ ทนไม่ได้ว่าจะไม่ตรวจก็ทนไม่ได้อีกนะครับ <laughs> วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ เป็นวันอีกหนึ่งวันที่ กักตัวนะครับนะ อย่างที่ ออกอากาศไปเมื่อกี้นี่เมื่อเช้าเนี่ยคลิปหนึ่งนะครับ อัดแต่เช้าเลยกินกาแฟก็อัดอันนี้ก็ อัดอีกแล้วแต่บันทึกเทปอีกแล้วถ่าหัดทางไอห่างกันมาไม่กี่ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็อัดบันทึกอีกแล้วนะครับ วันนี้อดไม่ได้จริงๆก็มีอาการอย่างที่ว่ามีไอมีปวดหัวบ้าง หรือเราพักผ่อนน้อยก็ไม่รู้เนื่องจากในการอาจจะเครียดหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้เราจะไป มีอุปกรณ์แล้วครับอุปกรณ์ก็สั่งมาค่อนข้าง เยอะหลายอันอยู่ประมาณสักหกเจ็ดอันสั่งมาเผื่อไว้ในการช่วงนี้นะครับนี่ก็มีหลานด้วยก็จะตรวจ ตรวจหลานตรวจไปแล้วอ่ะมันก็น่าจะผ่านแต่เราสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงนะครับ แต่หลานไม่ ไม่ค่อยได้สัมผัสแล้วตั้งแต่แยกตัวออกมา แต่ถามว่ามันสัมผัสไหมมันก็นอนนอนด้วยกันกับแม่นั่นแหละ แต่ว่า เขาไม่ได้ไป สัมผัสเสมหะเหมือนเหมือนผมนะครับ ผมก็เลยนี่แหละครับ มีอุปกรณ์มานี้นะครับนี่ อุปกรณ์ของการตรวจ โควิดอยู่แล้วผมพกเป็นประจำนะครับ แต่มันหมดไปนะครับ ก็เลยได้สั่งมาใหม่นะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตรวจกันอีกรอบนะ นั่งไปนั่งมาแล้วมันไม่สบายใจ ก็เลยตรวจก็ตรวจปะเปลืองก็เปลืองอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าเป็นยังไง
มาครับมาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจดูนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับอยู่ร่วมกันนะครับกับผู้ป่วยโควิดนะครับ อ่าเราจะต้องเช็คตัวเองก่อนว่าเรารอดไหมเพราะว่า หลานอีกคนยังไม่ติดนะครับดังนั้นแล้วเราต้องต้องเซฟ ตัวเองแล้วก็หลานให้มากที่สุดนะครับ ครับก็แยงจมูกเรียบร้อยนะครับทั้งสองรูเลยนะครับเพราะว่าผมชอบแย่ทั้งสองรูแล้วก็จะงัดซ้ายงัดขวาหมุนไปหมุนมา รอบ สิบรอบเลยทีเดียวนะครับนะมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง
อ่าโอเค ผ่านไปอีกวันนะครับ วันนี้วันที่สิบห้า ในช่วงเช้าเช้า
อัดคลิปนั้นไปก็ต่ออีกคลิปหนึ่งเลยก็แล้วกันเพราะว่า คลิปเมื่อเช้าเนี่ย อ่าเหมือนไอแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจว่าจะติด ขอออกสองคลิปเบิ้ลเลยแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับ นะขอออกสองคลิปเบิ้ลถือว่าเป็นการแจ้งข่าวก็แล้วกันเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยอยู่ไม่ไหว นะครับ ก็เลยมาช่วงช่วงแปดโมง แปดโมงนี่แหละสักแปดโมงกว่าๆแล้วแหละตอนนี้ตัวตรวจวัดเสร็จแล้ว ตรวจแปดโมงแปดโมงยี่สิบ สองยี่สิบสามนาทีนะครับ ก็ ตอนนี้ ก็เลยไม่มั่นใจเพราะว่าใน ใน อี พี สามเมื่อกี้เนี่ยที่ผมอัดช่วงเช้าๆตั้งแต่หกตั้งแต่เจ็ดโมงนิดๆเนี่ยนะครับแล้วก็ออกอากาศไปช่วง เก้าโมงนะเห็นไหมแต่ผมมีอาการเจ็บคอและไอนะครับผมก็เลย คิดไปคิดมาเออเอา มีที่ตรวจก็มีเหลืออยู่ก็ตรวจก่อนแล้วกันวะจะได้แบบ เพราะว่าหลานหลานผมไม่ติดนะครับดังนั้นผมก็เลยป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ อ้าว
ครับผมก็ผ่านไป นะครับผ่านไปต้องพูดคำว่าผ่านไป ผลเป็นลบ แต่ก็ยังไม่สบายใจหรอกนะครับจนกว่าคุณแม่เขาจะหายนะครับจนกว่าคุณแม่ผมจะหายเป็นปกติ นะครับ ผ่านสิบวันเขาให้กักตัวเขาให้รักษาเนี่ยตั้งแต่วันที่เข้าเข้าระบบก็จะเริ่มนับวันที่หนึ่ง จนครบสิบวันนะครับในช่วงนี้เขาถึงให้ นะครับให้ไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับสิบวันวันที่สิบเอ็ดก็ไปใช้ชีวิตปกติได้ นะครับก็ไม่มีอะไรครับยาที่ได้มาก็จะมีฟ้าทลายโจรแล้วก็มียาแก้ไอมียาขับเสมหะ นะครับแค่นั้นเองนะครับถ้ามีไข้ก็มียาพาราถ้ามียาถ้ามีไข้ก็กินไข้ถ้าไม่มีไข้ก็ไม่ต้องกินก็กินยาฟ้าทลายโจรให้ครบห้าวันอย่างที่นั่นแหละแต่ผมก็มีวิตามินเสริมให้แม่ไม่ ไว้ด้วยนะครับเช่นวิตามินซี วิตามินดีสามนะครับตอนนี้หาได้แค่นี้แต่ซิงค์หาไม่ได้นะครับจริงๆสามแม่ทัพใหญ่นี่หาไม่ได้ขาดอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกซิงค์ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็นี่แหละมาเล่าให้ฟังว่าการที่อยู่ร่วมกับผู้ป่วยโควิดนะครับก็ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีทั้งเครียดแล้วก็มีทั้ง หลายๆอย่างนะเข้ามานะครับเพราะว่าผู้ป่วยเขาก็ หงุดหงิดด้วยใช่ไหมในในเรื่องในเรื่องที่เขาต้องอยู่ทำอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็ต้องอยากทำโน่นทำนี่ นะครับเพราะงั้นแล้วแกก็เดินไปนู่นไปนี่บ้างใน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 ตัวบ้านนะไม่ใช่ว่าออกไปข้างนอกไม่ใช่ <coughs> อยู่ในตัวบ้านแล้วก็อยู่ในข้างๆบ้านนะประมาณเนี้ย ก็แกใส่แว่นตลอดเวลานั่นแหละแต่ว่า จริงๆก็ไม่อยากให้เดินมากเพราะว่าอะไรล่ะมัน
มันก็ถามว่ามันมันไม่ดีต่อผู้อยู่ร่วมไหมมันก็ใช่แต่แต่เอาไปมาก็เอาเถอะช่างมันเถอะแต่ว่าเราต้องเราพูดไม่เป็นนะเราต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะครับรวมถึงหลานด้วย ก็พยายามเปิด หน้าต่างบานเกล็ดออกทุกบานแล้วก็ประตูตลอดเวลา ในในช่วงกลางวันนะครับ ก็นี่แหละนะครับผลการตรวจก็มาก็โอเคแต่ผมก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีแต่จนกว่านั่นแหละจนกว่าการกักตัวจะครบนะครับครบครบสิบวันแล้วก็ ครบสิบวันแล้วอีกสักหน่อยนึงอีกสักวันหรือสองวันผมก็จะตรวจซ้ำอีกครั้งแล้วก็วันไหนที่จะไป จะไปหาลูกหาเมียที่ร้อยเอ็ดก็จะตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย เราจะ เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เพราะว่าเรามีลูกน้อยมีเด็ก ที่เราต้องไปหาอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ถ้าบางลำพังตัวเราไม่มีปัญหาหรอกนะถ้าเราไม่มีลูกน้อยไม่มีเด็กเล็กเนี่ย การติดก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่ก็ไม่สิ่งก็แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีต้องดีใจ นะครับไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีใจถ้าติดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมว่าไม่ติดก็ดีที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ไม่ไปไหนไม่ได้ถามว่าคนอื่นเขาอาจจะแอบไปไหมก็อาจจะแอบไปแต่ถ้าเรา เป็นคนที่มี จริยธรรมในสังคมมีคุณธรรมในสังคมก็ไม่ไป นะครับก็อยู่บ้านนี่แหละครับอยากได้อะไรก็ใช้พี่น้องให้ซื้อมาให้นะครับ ก็ว่าจะไม่อัดก็ ไปจะไม่บันทึกเทปก็ได้บันทึกเพราะว่ามัน มันอยู่ไม่ได้มันกระวนกระวายนะครับว่า จะตรวจดีไหมตรวจดีไหมเพราะว่าพี่คนหนึ่งที่เขาโพสต์เฟซคนหมู่บ้านหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านห่างกันจากนี่ไปสักสองกิโลสามกิโลเนี่ย เป็นหมู่บ้านพี่เมืองน้องกันนี่แหละเพราะว่าเวลาไปโรงเรียนก็ไปร่วมกันแกก็โพสต์ ว่าแกตรวจพร้อมผม อ่าผมไปพักผมไปตรวจวันอังคารใช่ไหมไอ้วันวันพุธใช่ไหม อ่าก็ตรวจพร้อมกันวันพุธผมผมผมก็ผลเป็นลบ ทีนี้แกก็ตรวจเหมือนกันผลเป็นลบผมก็เออดีใจด้วยพี่พอวันเมื่อวานนะวันพฤหัสวันที่ยี่สิบสี่เมื่อวานยี่สิบสี่เออยี่สิบสี่นั่นแหละ แกโพสต์เฟซอีกครั้งหนึ่งว่าขนาดว่าตรวจไปเมื่อวานนั้นเนี่ย วันนี้ ผลเป็นบวกแล้วอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ย อะไรวะ ผมก็รู้หรอกแต่ว่าหลักการของโควิดเพราะว่าผมศึกษามาร่วมสองปีแล้วศึกษาเรื่องสุขภาพมา แต่ผมก็เฮ้ย แกก็ยังเป็นให้เราขนาดว่าแกไม่มีอาการนะถ้าไม่ตรวจไม่เจอแน่นอนใช่ไม่ตรวจอะไม่เจอ เราก็เฮ้ยเรามีอาการอยู่เฮ้ยทำไงวะเรามีเจ็บคอบ้าง มีปวดหัวบ้างเป็นบางช่วงเพราะว่าเราก็อาจจะนอนดึกนั่นแหละเพราะว่า ไหนจะนอนดึกอะไรก็แล้วแต่มันเถอะแต่ว่าช่วงนี้ถามว่าปลอดภัยในในวันนี้นะต้องใช้คำว่าปลอดภัยในวันนี้ แกเจอนี่หว่าเราก็เริ่มเครียดแล้วเมื่อวานเราก็ เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่เราก็พยายามไม่ตรวจเราก็พยายามทำงานอื่นไปให้มันสบายใจพยายาม หางานอะไรทำทำทำไปจนค่ำพยายามนอนนอนให้หลับ แล้วตื่นเช้ามานี่แหละตื่นเช้ามาแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วก็ นั่นแหละครับในคลิปนั่นแหละแปดโมงนะครับแปดโมงเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ตอนนี้ผมอัดอัดอัดวิดีโอสองช่วง ตอนอัด
นั่นแหละ ก็ปรากฏว่านั่นแหละตอนแรก มันวิ่งมาผมก็นึกว่ามันขึ้นมันจะขึ้นขีดแรกแล้วผมก็เตรียมบัตรประชาชนเดินไปเอาบัตรประชาชนมาเตรียมไว้แล้วถ่ายจะถ่ายรูปรายงาน ทางกลุ่มไลน์นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นนั่นแหละขีดเดียว ตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ก็ถือว่ายังสู้ได้อีก ไม่อะไรหรอกตรวจก่อนเพราะว่าเราเราสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงเราทั้งวัดไข้ทั้งวัดอุณหภูมิ ทั้งวัดความดันให้แม่เพราะว่าไปอยู่ใกล้กันขนาดชิดๆเพราะว่าบางทีแกวัดเองไม่ได้ก็ต้องไปจับด้วยไปจับอะไรด้วยก็ต้องมีแอลกอฮอล์ไว้พ่นตลอดเวลา นะครับ นั่นแหละก็เลยกลัวกลัวว่าเราจะเอาไปติดหลานอีกเพราะว่าหลานไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าป ห้าวันนี้เขาไปฉีดกันแล้วเมื่อวานเห็นเห็นเขาโพสต์เฟซกันว่าไปไปฉีดแล้วแต่หลานเราไปฉีดไม่ได้เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์การกักตัว เขาก็เลยโดดข้ามเขาไปก่อนก็ไม่รู้จะนัดวันไหนอีกทีอันนี้แหละถึงมาเล่าให้ฟังว่าแบบโอ้โหแบบทุกข์ใจ ก็เลยเนี่ย ก็เลยรีบมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยวันเนี้ยก็เลยรีบตรวจซะ นะครับ ก็เมื่อวานก็อดทนมา ทั้งวันแล้ว วันนี้เช้าตอนอัดคลิปแรกไปก็ว่าจะไม่ตรวจ จะนั่งคิดไปคิดมาโอ้ยกูแบบยังไงว่าถ้าตรวจถ้าตรวจถ้าตรวจเจอวันนี้ก็เขาก็จะนับ นับหนึ่งวันนี้ไงนับหนึ่งวันนี้ในการรักษาเพราะว่ามันช่วงเช้าอยู่ก็เลยตัดสินใจ อัดคลิปเสร็จก็เลยอัดต่อเลย นะครับแต่แบ่งเวลาออกอากาศเอาก็แล้วกันนะครับเนาะสำหรับ คนที่ดูให้นะครับนี่แหละครับการกักตัวกับผู้ป่วยโควิดมันไม่ได้ง่ายนะครับทั้งนั้นแล้วก็ควรจะ มีใจที่แข็งแรงแล้วก็มีอารมณ์ดีๆค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ขัดกันกับผู้ป่วยบ้างเราก็ต้อง ก็ต้องใจเย็นๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมมารายงานประมาณนี้แหละนะครับสำหรับผู้จัดให้ฟรีตายก็อย่าลืมให้กำลังใจกันและกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปให้ด้วยครับผมอ่าคลิปนี้ วันนี้ สวัสดีครับ